วันนี้พาชมลำธารแปลงโฉนดพี่ แปดไร่ อันนี้นะเจ้าของขายไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทโฉนดแปดไร่นะพี่นะติดลำธารครับติดลำธาร เส้นหลัก น้ำตกกกอีดกพี่เส้นนี้เลย น้ำใสๆแต่ อ่าตรงนั้นลงไม่ได้อ่าหญ้ามันจะรกกันเนาะ อันนี้ซูมแล้วก็ ให้ดูภาพ อ่าด้านบน นี่ฮะ นี่ติดลำธาร ในพื้นที่ของเราก็จะเป็นอ่า ต้นไม้ ใหญ่หลายต้นเลยนะพี่ ต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลย นี่ครับ ก็จะเป็นต้นอ่าต้นยางซะส่วนใหญ่แล้วก็ อ่าจะเป็นต้น อ่าอะไร เขาเรียกอะไรเดี๋ยวนะ ไม้สักอะเนาะ ไม้สักก็เยอะอยู่พี่ เน้นๆก็คือต้นยางนะกับไม้สัก อันนี้ต้นยางก็ระดับประมาณอ่าต้นเท่าเกือบพวงมาลัยรถรถยนต์นะเนาะ อันนี้ฮะหน้าคลองของเราก็ด้าน พอด้านข้างของแปลงก็จะเป็นวิวเขานะ วิวเขา อ่าวิวเขาใหญ่เลย อันนี้ให้มาชมอ่าในด้านหลังแปลงของติดลำธาร อ่าด้านหลังแปลงติดลำธารนี้จะอยู่กว้างประมาณสักอ่าหกสิบถึงเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเมตร และยาว อันนี้ก็ จะเป็น สวนต้นไม้เนาะเป็นเป็นต้นไม้ ในพื้นที่เต็มเลยพี่ หลายร้อยต้นเลยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้อยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี แปดไร่เนื้อที่แปดไร่ฮะโฉนดแปดไร่เนาะ หนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อไร่ มีแปลงนี้ครับถูกครับ ตรงนั้นไม่มีละ ติดลำธารตรงนั้นสองล้านกว่าหมด พื้นที่ ก็โอเคนะ ต้นไม้แบบ เยอะมาก ต้นใหญ่ๆต้นยางก็เยอะหลายต้นเลยต้นยางเพียบ นี่ครับเป็นสวนเหมือนสวนป่านะ อันนี้เจ้าของออกโฉนดแล้ว เรียบร้อยนะ อ่าวัดแบ่งแยก โฉนด เดี๋ยวพาไปชม นะฮะ อยู่ในที่อ่า ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีอันนี้ฮะเขาออก อ่าหมดแล้วเรียบร้อย นะ หลักโฉนด อากาศร่มเย็นมากพี่ ในพื้นที่ก็มีแต่ ไม้ ยืนต้นนะนะต้นยางเยอะแยะมากมาย ด้านหน้าด้านด้าน ด้านท้ายแปลงน่าจะอยู่ประมาณสักสักเจ็ดสิบเมตรน่าจะได้พี่ ติดลำธาร เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างของแปลงเนาะ ด้านข้างของแปลงจะเห็นวิวเขา นี่อันนี้คือด้านข้างของแปลงก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ แบบชัดเจน ฮะ สวยเลยพี่ใกล้ๆเขา ที่มาเรามาเห็นนี่ก็คือเขาใหญ่นะ ที่มองเห็น อ่านี่ส่วนข้างๆนี้ก็คือ เขาจะปลูกอ่า ทุเรียนทั้งทั้งทั้งหมดเลยพี่ อันนี้สวนติดเรา แปลงนี้สวยนะได้น้ำ วิวเขาต้นไม้ทั้ง ทั้งหมดเลย แถบนี้ก็จะเป็นอ่ะต้นไม้สัก เนี่ย ต้นยางก็เยอะเลยนะพี่ ยางกับไม้สักเยอะอย่างเยอะเลยแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ใหญ่มาก สนใจติดต่อครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่ดินติดลำธารครับ ที่ดินติดลำธาร เส้นหลักน้ำตกกอยดกถูกสุดในตำบลชะอมครับแปลงนี้แปดไร่ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ